ทุกคนอยากมีกินมีใช้อย่างเหลือเฟือ อยากมีโอกาสช่องทางของโชคลาภเข้ามาบ้างเป็นบางครั้ง และอยากมีพุทธคุณที่มาช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เราอาจจะเจอเจอโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ซึ่งในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขจะมีให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยันพลังตัวเลขหรือยันคาถา ซึ่งยันเศรษฐีนี้จะหนุนการเงินโชคลาภณเมตตาทำให้มีโอกาสช่องทางการเงินเข้ามาตลอดเวลาลูกค้าหลายท่านได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้วนะคะ คุณพินบางครั้งบางทีเหมือนการเงินจะหมดจะหมดเอ๊ะมันมีโอกาสมันมีช่องทางเข้ามานะคะ และพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านเสริมเงินก้อนใหญ่เสริมเงินหลักล้าน เราก็อยากมีโอกาสมีช่องทางของเงินหลักล้านของเงินก้อนใหญ่เข้ามา บางทีอาศัยจากตัวเราโอกาสช่องทางก็ยังไม่เปิด ใช้ความลับของการใช้พุทธคุณนะโมพุทธายะเป็นตัวช่วยค่ะชุดคุณเลขมหามงคลแห่งโชคลาภนี้เป็นยันนำโชค ยันที่จะนำพาแต่ความโชคดีมาให้ หลายครั้งเราไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะชีวิตของเราติดติดขัดขัดเพราะอะไร มีปัญหาเรื่องพื้นดวงมีปัญหาเรื่องฐานบุญหรือเปล่า หรือบางทีเราเจอเจอพลังงานด้านลบด้วยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขจะมีให้ครบเลย หนุนการเงินโชคลาภณเมตตามียันนำโชคมีเครื่องรางดึงดูดเงินนะคะ ซึ่งเครื่องรางดึงดูดเงินก็เป็นอีกหนึ่งความลับเสริมการเงินโชคลาภณเมตตาพร้อมยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า และยันพลังตัวเลข สิบหก ตัว พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้วไม่ต้องเสียเวลาท่องคาถานะคะ แต่ขออนุญาตให้ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน ซึ่งพินจะส่งไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ รุ่นนี้ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาทใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ